สำบายดีพี่น้อง ทีมงานเวทีเฮาจวดคักพี่น้อง มื้อนี้ใกล้แล้วแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว วันนี้พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันที่หลังปั๊ม ปตท. ปู่เจ้าสมิงพรายเด้อพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้ว มาแล้ว พร้อมลูกสาวหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มาพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆ เนี่ยเด้อ ผู้จัดเพิ่นหมานๆ เนี่ยพี่น้อง จวดแล้ว จวดแล้วพี่น้อง ทีมเวทีเฮา ไปอีกบ่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว สำหรับเวทีเด้อพี่น้อง เหลือแต่โครงข้าง โครงข้าง โครงหลัง ก็ใกล้แล้วแล้ว ก็เป็นว่าเสร็จเด้อพี่น้อง ต่อก็สิแม่นฉาก แม่นฉาก แม่นจอ แต่บัดนี้
คืนนี้เขาบอกว่าจะมา 5,000 กว่าคน
ป๊า
เขาว่าซั่นอีหลีเด้
อีหลีบ่อ้าย นี่คือเป็นตาดีใจแทนผู้จัดแท้
หาเบิ่งอยู่
<laughs> เอ้า คือว่าเป็นตาดีใจแท้ล่ะพี่น้อง ทีมงานเราเตรียมความพร้อมแล้วสำหรับทีมจอ พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยเฮามาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่สองพี่น้อง ที่เราเข้ามาทาง กทม. หลังปั๊ม หลังปั๊ม ปตท. ปู่เจ้าสมิงพรายพี่น้อง เพิ่นรถแมคโครผู้จัดเพิ่นเอามาเคลียร์สถานที่ให้แล้ว เคลียร์ป่าเคลียร์หญ้าให้หมดแล้วพี่น้อง เอา ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้จัดหลายๆ พี่น้อง เพิ่นมาเคลียร์ให้แล้ว รถแมคโครเพิ่นก็มาทำความสะอาดพี่น้อง ความสะอาดหลังเวที หม่องคนเบิ่งก็สุดยอดพี่น้อง สถานที่คนดูเป็นลาน ลานปูนเป็นหินคุกพี่น้อง เพิ่นกำลังมาเคลียร์หญ้า รถแมคโครเคลียร์หญ้า หน้าเวที
ขอบคุณน้ำด้วยนะแม่
ฮะ
ขอบคุณน้ำไหมครับ
กินแล้ว ฝากท้องไว้กับเซเว่น <laughs> ฝากท้องไว้กับเซเว่น ว่าแต่มีเงิน
ครับผม
มาเคลียร์แล้ว มาเคลียร์แล้ว เคลียร์หญ้า เคลียร์หญ้าพี่น้อง แมคโคร ของทีมงานผู้จัด <laughs>
แรก บอกกันใจเลยว่าแรกแจ็คพอตแตกแค่
เออ
2,800 ลูกแล้ว
แต่ว่าไอ้เซียนแล้วว่าเขาเจ้าว่าจักสิแม่นนั่น FC แล้วว่ามื้อแลงเขาเจ้าสิมาประมาณ 5,000 พะนะ
ผมจะขึ้นรถแห่เลย เรื่อยผมจะขึ้นรถแห่เลยครับพี่แกสองคนเอ้ยกูทำได้แล้ว
เจ้าสิมาประมาณ 5,000 คนว่าซั่นว่า
เพราะว่าวันนี้ก็คือมื้อนี้โซนนี้บ่มีว่าคือว่า
หมอลำแม่นบ่
ของเราคนเดียวเลยโซนสมุทรปราการโอเคแล้ว เพื่อนอยู่พี่แต่ผู้ใหญ่ใจเขา
บ่ต่ำกว่า 5,000 เนาะมื้อนี้เนาะ เอา
โอ้โหแจ็คพอตเลยแหละแจ็คพอตเลยแห่เลยแหละไปเมื่อคืนขายของนำกับบ่ทันเมื่อคืนนี่ขนาด 2,500 เมื่อคืนเนี่ย
คนหลาย คนกำลังหลั่งเข้ามาน่ะ
เมื่อคืน ในความคิดน่ะเมื่อคืนที่ไปนั่งเว้ากันกับโจเซียวข่อยนะบอกว่าเมื่อคืนจะไม่ความคิดว่านึกว่าจะได้แค่ 1,200 1,300 ในเมื่อคืนเพราะตรงนั้นมันบ่ค่อยมีคนเนาะแม่แต่ว่าผมเชื่อเด้ผมเชื่อในดวงการลองหุ้นกันแบบว่าสองคนเฮาเพื่อดวงเขาทำสู้กันนะครับพี่แกมันก็อีหลีเลยมันคนมันอาจถึงก็ยังถึงแม่มันว่า 2,500 เมื่อคืนเนี่ย
คนกำลังมาเรื่อยๆเมื่อคืนนี่
แม่น แล้วเราก็เดินทางไกลมาด้วย
แม่น
แต่ว่าล่าช้ามันไม่ล่าช้าหรอก
แต่ว่าคันว่าเวทีเฮาก็ทันอยู่เด้
แม่น
คืนทันอยู่
ไม่ได้ว่าอะไรนะผมไม่เคยว่าอะไรเลยแล้วแกแบบ
มันเกิดธรรมดาอุปสรรคแต่ว่าก็
เดินทางมา 200 กว่าโลเนาะ เข้าใจนะ
สู้คือเก่าทีมงาน
สุดยอดเลยยอมรับเลย
ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังทีมงานเวที
แต่
ใกล้แล้วแล้ว
มารอบนี้บ่เอาไปไกลหรอกเอาต้นน้ำกันอยู่แล้ว20 โล 30 โลแล้วแล่นกันทีละไม่ต้องเอาอะไร
แต่ว่ามื้ออื่นไกลแม่นบ่
มื้อกันนั่นแหละ
200 กว่า
เออ มื้ออยู่ไสก่อนวันที่ 1 ไหม
เอิ้นอยู่ทางอัน
น่าจะผ่านบ่
ทางอันอิหยังก็พอหยุดว่า
พัทยาเหรอ
บ่ ทางลพบุรีบ่ฮึอิหยังนี่ล่ะแม่นบ่ฮึพอหยุดว่า
ไปบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นบ่ หรืออยู่ไสนี่ล่ะลืมข้าว
เขตเขตนี่ไง วันที่ 1 ใช่ไหม
แม่น
โอ้มือไปนี้แปลงเงาเนี่ยแต่เรื่องเศร้าเนี่ย
เออ
เป็นประมาณ 100 ลุงเอ้า 100มึงไหมตีให้ร้อย 100 100 โล
แม่นบ่พอหยุดก็ว่า 200
ไปถึงหน้าตอนเช้าๆเลยไหมตลาดเปิดไม่เคยมีใครไปลงเลย นี่แหละวงแรกอยู่ในอุตสาหกรรมตลาดประมาณร้านมือไหนแปลงเงาวะ ร้อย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 
เอาร้อยก็ร้อย แม่น
200 โลอ่ะ
พอหยุดว่า 200พุ่นเด้
ไกลเลยวะ
ไกลเด้
เอาไหมหรือไม่ว้าวว้าวว้าว200 200
200มันเป็น 200 กว่าพุ่นเด้
ขาดขาดขาด
200 กว่าพุ่นเด้
แม่น
ตัดออกหนึ่งแล้วก็มา
เออ
แล้วก็มาพัทยาสาย 3ลาดปลาเกลือบ่แล้วก็มาตลาดสมพรเดี๋ยวจัดที่
นี่ลองฟังผมไปดิแปลงยาวอ่ะ
วันที่ 5เนี่ยกล่าวว่า 4,000 คนไหม
ไกลหรือไม่ไกล
วันที่ 5เนี่ย
200อยู่แล้ว
วันที่ 6นี่เมาหลายแล้วขอ 3,000 พอสองวง เอาวงสอง
เจ้าไหนเขาก็เต็มที่คือเก่าละเฮามาให้พี่น้องได้มีความสุข เอาลูกอาจารย์ลูกแม่ครัวเพิ่นสิทำความสะอาดเพิ่นสิเอาหญ้าออกห้ามมือเลี้ยงห้างงูมาเต้นน้ำแดนเซอร์ นั่น
ไม่ได้เด็กกูหรอก
ห้างห้าง
เฮ้ยห่างเฮ้ยห่างเฮ้ยห่างไม่ได้เด็กกูหรอก
ให้อยู่บดาเนาะ สู้ๆเด้อ
จ้าพ่อแม่อากาศมื้อนี้ฮ้อนเด้มื้อนี้
แม่นแม่นแม่น
คือบ่หนาวคือจังหมู่บ้าน
เนาะ
ค่ะมื้อนี้แดดจ้า
เดี๋ยวไปตักแล้วไป
แมงหลวงบ่ได้
ได้บ่คือเดี๋ยวแล้ว
แม่น
ถ้าใจจม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง